สวัสดีงามๆครับ โธ่พออัน วัตถุดิบ พี่น้อยวันนี้เนาะ งามขนาดเนาะ ซาสูงเนาะครับเนาะวันนี้ ยอกเลย โอ้เหนียว ซาแบบยอดมะม่วง ของดีของลำบ้านเฮาแห่งหนึ่งเมนูครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> อ่อนๆเลยครับเดี๋ยวพี่น้อยขอ เวลาเก็บน้อยนะครับเนาะเนี่ยครับบะอ่อนบะแก เหมาะเหมาะเลยครับ อ่อนล่ำก็อย่าฟาดนะครับเนาะ ยอดมะม่วงนี่ต้องใจพวกมะม่วงส้มนะครับเนาะอันนี้จะเป็นมะม่วง เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นะครับถ้าเป็นมะม่วงมันม่วงอย่างมันจะฟาดเกินไปนะครับเนาะ ซาใบม่วง เอากะปิมาจีครับ เอาพริกแห้งมาแอน พริกไม่ต้องใส่หลายนะครับมันบ่แป้พริกนะครับมันจะเผ็ดเผ็ดนะครับ อ่ะตาเอกับป้อแล้วครับ มันหอมดีนะครับเนาะ ยอดมะม่วงพี่น้อยเอาไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ ยอดกำลังกินเลยครับเป็นซ่าสูง ซ่า ยอดมะม่วง เป็นของดีของล้ำแห่งหนึ่งเมนูบ้านเฮานะครับเนาะ ซ่ามะม่วงนี่จะใส่อะหยังก็ได้นะครับเนาะใส่ปลาใส่ ปลากระป๋องก็ได้ครับ แต่วันนี้พี่น้อยจะใส่ปลาทูนะครับเนาะพอดีปลาทู เมียกินไปเกิงเหลือนี่เกิงครับเดี๋ยวพี่น้อยจะ ซ่ามะม่วงใส่ปลาทูนะครับเนาะ นะครับ อ่ะมาทำเป็นอย่างเป็นอย่างให้พอครับ ตั้งน้ำครับ ปลาทูพี่น้อยเอาก้างออกเรียบร้อยครับ เอาไปต้มนะครับเนาะ พี่น้อยใส่น้ำห้าไปเหี่ยน้อยนะครับ นะครับต้มกับปลาทูเนี่ยนะครับเนาะ ใส่ปลาหยังก็ได้นะครับปลาเล็กปลาน้อยซ้ำลำนะครับเนาะซาบม่วงนี่ ใส่ปลาดุกก็ได้ปลาลิ้มก็ได้ใส่ได้ยันปลากระป๋องนะครับอยู่ในกระป๋องก็เอาออกมาซาใส่ได้ครับแล้วแต่มักแต่ชอบนะครับเนาะ แล้วแต่จะหาได้ครับครับตัวครับ ใบมะม่วง เอามา ฉีกเอาก้านกลางมันออกนะครับเนาะมันแข็ง ครับ เมียเป็นน้อยปรารถนาอยากจะกินหยังบอกได้เลยครับ อยากกินหยังบอก นางว่าเหมือนได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยว่าได้หัวเป็นขี้เหล้าดิ
อืมเดี๋ยว
<laughs>
เอาดีใส่ตัว <laughs> ไปกัน
อ่าเข้าใจเนี่ยอยากกินข้าวแล้ว เอาก้านกลางมันออกนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำขยำน้ำแหมกำจะได้ล้างความฝาดอย่างมันออกนะครับเนาะ อ่ะฉีกแล้วก็ เอามาล้างน้ำขยำมันน้ำฝาดน้ำอย่างมันออกครับ อ่าสองน้ำพอ อ่าเรียบร้อย อันนี้จะเป็นพริกที่เราไปหิงเนาะครับเนาะกะปิเอาไปจี ใส่ข่ากระเทียมอันนี้หอมแดงเป็นน้อยซอยนะครับเดี๋ยวเป็นน้อยจะเอาโรยไม่ลุ้นนะครับเนาะ มาตำกันครับ อ่าใส่กับปอ อันนี้เป็นปลาทูที่เราไปต้ม อ่าสวกด้วยกันนี่ครับ สวกด้วยกันนี่ อันนี้เป็นบะกอกบะกอกนี่สามารถเก็บได้เป็นปีนะครับเป็นได้ใส่บะกอกตัดฝาด ของ ยอดบะม่วงเห็นน้อยนะครับเนาะ ทำยังมันก็จะได้หวาน รสชาติกลมกล่อมครับ ปรุงรสไปตัวพี่น้อยใส่ชูรสไปอย่างน้อย นะ นี่ก็เรียบร้อยครับ อ่าน จกน้ำพริกใส่ แล้วก็ใบหอมอันนี้หอมแดงซอยครับแล้วก็ใบหอมใส่ไปตัวเลย คนให้มันเข้ากันตอนนั้นนะครับ สูตรใครก็สูตรใคร แล้วแต่ฮัดยะฮัดทำเอาครับ นี่ของกินบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ กินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายนะครับคนบ้านเฮา แต่ยังกับมาเป็ดกับข้าวกับป่าได้หมดครับ จะเตาอีนะครับ ซาบะม่วง คนให้เข้ากันตามนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ซาบะม่วงใส่ปลาทูปี่หน้อยขี้เหล้ายะข้าวลำครับ นะครับกินกับข้าวเมืองเมืองบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วปะกันที่ร้านครับสวัสดีครับ